ภายใน3 นาที เสนอหน้ามาให้ฉันเห็นเดี๋ยวนี้
ไอ้เวรนี่ หาที่ตายแท้ๆจัดการ
งานเลี้ยงปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ประธานหอโจไปถึงงานแล้วค่ะ
เขาจะยอมรับประธานหอโจหรือไม่ ก็ต้องดูที่ตัวเขาเองล่ะ
ภายใน3 นาที เสนอหน้ามาให้ฉันเห็นเดี๋ยวนี้
เร็ว รีบไปเอารถที่งานเลี้ยงเดี๋ยวนี้ เร็ว
ซูเหยา งานปีใหม่ใกล้จะเริ่มแล้ว ท่านประธานก็จะมาแล้ว ถ้าผู้ชายเสียสติของเธอยังคลุ้มคลั่งแบบนี้ตระกูลซูของเราจะซวยไปด้วยเนี่ย
หลินอัน เราไม่ควรมีเรื่องกับประธานหอโจนะ ที่จริงคืนนี้ ฉันก็ไม่อยากมา แต่ว่าโจหมิง ฉันขัดใจเขาไม่ได้จริง ๆ เข้าใจความลำบากใจของฉันหน่อยนะ
ที่รัก ก็แค่ตระกูลโจ ขัดใจก็ขัดใจสิ อีกอย่างผ่านวันนี้ไป ทั้งอำเภอโจก็จะไม่มีตระกูลโจอีกแล้ว
หลินอัน เลิกเป็นบ้าได้แล้ว ฉันรู้โจหมิงรู้สึกดีกับฉัน แต่ถ้าคุณพึ่งพาได้เขาจะกล้าทำแบบนี้เหรอ ฉันอยากให้คุณทำตัวให้พึ่งพาได้ไม่ใช่ไปใช้กำลัง ถ้าคุณต้องติดคุกเพราะใช้กำลังฉันคง
เหยาเหยาขอพูดแทนแล้วกัน หลินอัน เมื่อนายเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ฉันจะคอยดูแลเหยาเหยาแทนนายเอง อ๋อ ถ้าฉันอารมณ์ดี ฉันอาจพาเหยาเหยาไปเยี่ยมนายก็ได้ แล้วจะแถมทะเบียนหย่าให้นายไว้นอนกอดด้วย <laughs>
ที่รัก คุณเองก็เห็นแล้วนี่ หมาบ้าแบบนี้ ถ้าวันนี้ผมไม่จัดการมัน มันคงคิดว่าตัวเองน่ะสุดยอดมาก จนอยากจะทำอะไรก็ได้
คนชั่วอย่างแก จะเอาอะไรมาจัดการเขาฮะ ตระกูลซูของเราจะได้โอกาสเจริญก้าวหน้าแล้วแกอยากให้ทุกอย่างมันพังลงหรือไง
เจริญก้าวหน้าอย่างนั้นเหรอ ยังไม่
หลินอันเลิกทำตัวเป็นคนโง่สักทีคุณชายโจเป็นลูกชายของประธานหอโจเป็นหลานของผู้จัดการโจเขาชอบเหยาเหยาแล้วมันทำไมเหรอ ลูกสาวฉันสวยขนาดนี้แต่กลับโชคร้ายมีสามีห่วยๆผู้ชายคนอื่นจะไม่คิดฝันถึงเธอได้ยังไง ถ้ามีปัญหาก็เป็นปัญหาของนายวันนี้คุณชายโจพาพวกเรามาร่วมงานเลี้ยงนี้ก็เพื่อให้ตระกูลซูของเราได้เจอท่านประธาน เพื่อให้ตระกูลซูของเรามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองแต่นายที่เป็นคนไร้ประโยชน์กลับมาขัดขวางซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบน่าทุเรศทำให้ตระกูลซูต้องขายหน้าสุดๆนายกำลังทำให้ตระกูลซูพังพินาศนายคือคนขัดขวางความมั่งคั่งของฉัน
ผมทำลายอย่างนั้นเหรอ ผมขัดขวางความมั่งคั่งของคุณเหรอ <laughs> เข้าใจผิดแล้ว แถมยังผิดมากๆด้วย งานเลี้ยงปีใหม่ในคืนนี้ จัดขึ้นมาก็เพราะผม ตระกูลซูเข้ามาได้ก็เพราะผมอนุญาต สำหรับผมไม่ว่าจะเป็นคุณชายโจหรือว่าประธานหอโจก็ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น
ถ้าหากว่าฉันเข้าใจไม่ผิดเนี่ย นายกำลังจะบอกว่า นายคือตัวละครหลักของงานเลี้ยงปีใหม่นี้ เป็นประธานของกลุ่มบริษัทว่านอันสิ
ถูกต้อง
<laughs> อ๋อถึงว่าทำไมนายดูถูกตระกูลโจของพวกเราที่แท้นายก็คือประธานในตำนานที่ร่ำลือคนนั้นโอ้ ที่แท้ฉันมีตาหามีแววไม่จริงๆงั้น คู่คงของฉันวันนี้ก็คือ ภรรยาของประธานสินะโอ้ โถ่ วันนี้ภรรยาของประธานคล้องแขนฉันแถมฉันยัง โอบเอวภรรยาของประธานอีก ความผิดของฉัน มันหนักหนามาก <laughs>
ถูกต้อง ความผิดของนายใหญ่หลวงนัก ดังนั้นตระกูลโจทั้งตระกูลจะต้องรับโทษ
หุบปากนะหลินอันยังทำขายหน้าไม่พออีกเหรอ นายแอบมาร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ ทั้งที่ยังไม่ได้รับอนุญาตก็ว่าแย่แล้ว แต่นายยังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตะโกนโหวกเหวกต่อหน้าประธานหอโจ มันเลยยิ่งเลยเถิดไปใหญ่ ตอนนี้ยังกล้ามาอ้างตัวว่าเป็นประธานของกลุ่มบริษัทวาดอัน นายเป็นบ้าหรือไง วันปีใหม่แบบนี้ โรงพยาบาลบ้ายังเปิดรับอยู่หรือเปล่า อยากส่งนายเข้าไปจริงๆ
ผู้จัดการโจมาแล้ว